โรงเรียนราชสุภประดิษฐ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เขต 2 ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลลาดงา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 75 คน โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 8 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวรวิวรรณ นรานุช ผู้อำนวยการโรงเรียนราชสุภประดิษฐ์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวชนภัทรกร โอภาชัยโรจน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นางสาวบุญญพัฒน์ อธิลาภ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวอนุสลา หวังพิทักษ์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายสานนท์ สุขจรูญ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายวีรพงศ์ ประสานศรี ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน นายอภิวัฒน์ ร่องบุตรศรี พนักงานราชการ และนางสาวมณิตา เหมือนทิพย์ เจ้าหน้าที่ธุรการ
ด้านที่ 1 คุณภาพผู้เรียน 1. ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ หรือ O-NET ปีการศึกษา 2562 มีค่าเฉลี่ย 38.26 ระดับประเทศเฉลี่ย 37.99 ซึ่งผลการสอบของโรงเรียนราชสุภประดิษฐ์มีผลการสอบสูงกว่าระดับประเทศ 0.29 ได้ข้อมูลเอกสารสรุปผล O-NET ปี 2561 ถึงปี 2562 นักเรียนมีความสามารถในการอ่านเขียนภาษาไทย และสื่อสารได้อย่างดี และมีความสามารถในการคิดคำนวณ ซึ่งโรงเรียนราชสุภประดิษฐ์ นักเรียนมีความสามารถในการอ่านเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณจัดอยู่ในระดับดีเยี่ยม นักเรียนส่วนมากสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม ครูออกแบบแผนการเรียนรู้โดยยึดมาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตรกำหนด ครูสอนตามแผนการเรียนรู้ที่ออกแบบไว้ครอบคลุม การฟัง การอ่าน เขียน และการแสดงความคิดเห็น และการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆ ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจนเกิดทักษะความสามารถสื่อสารได้เหมาะสมกับระดับชั้นเรียน เช่น การจับมือแทนการไหว้ และการโบกมือลา เป็นต้น นักเรียนมีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และประยุกต์ใช้ ครูจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นการแก้ปัญหา การคิดวิเคราะห์ คิดริเริ่มสร้างสรรค์ โดยกำหนดนโยบายการสอบวัดผล ประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยให้ครูออกข้อสอบทั้งแบบอัตนัย และปรนัยที่เน้นการคิดวิเคราะห์ และสื่อความหมาย จัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ โดยใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบโครงงาน ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกระดับชั้น นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนราชสุภประดิษฐ์มีห้องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย เพียงพอกับจำนวนผู้ใช้ จัดครูที่มีความรู้ความสามารถในการสอนและรับผิดชอบ จัดครูที่มีความรู้ ความสามารถ และรับผิดชอบการดูแลวัสดุอุปกรณ์ และระบบความปลอดภัยในการใช้งาน โดยใช้เทคนิคการล็อกและโรงเรียนมีการติดกล้องวงจรปิด นักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตรอย่างต่อเนื่องทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนราชสุภประดิษฐ์กำหนดนโยบายและเป้าหมายเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของนักเรียน โดยจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ครบ 8 กลุ่มสาระ ซึ่งโรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมส่งเสริมความสามารถทางวิชาการ โดยจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเปิดให้ผู้เรียนเลือกสมัครเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมต่างๆ ตามความสามารถและความสนใจของผู้เรียน นักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตรอย่างต่อเนื่องทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนราชสุภประดิษฐ์ดำเนินการจัดประชุมเพื่อชี้แจงสร้างความเข้าใจและสร้างความตระหนักให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญของการเรียนต่อ จัดประชุมผู้ปกครองให้ช่วยเหลือเอาใจใส่ในด้านการเรียน เตรียมความพร้อมในการเรียนต่อ และโรงเรียนราชสุภประดิษฐ์ยังหาทางเลือกให้แก่ผู้เรียนโดยนำข้อมูลรายละเอียดของโรงเรียนต่างๆ ที่ผู้เรียนมีความประสงค์จะเรียนต่อ สำรวจผู้เรียนที่มีความประสงค์เรียนต่อ และโรงเรียนจัดสอนทบทวนบทเรียนให้ผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตรอย่างต่อเนื่องทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนราชสุภประดิษฐ์จัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย มีการบูรณาการการเรียนรู้ครบ 8 กลุ่มสาระวิชา ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และแสดงออกถึงความสามารถ และส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนนำความรู้ความสามารถเข้าประกวดแข่งขันในเวทีต่างๆ 2. คุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมตามที่สถานศึกษากำหนด และมีจิตสำนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ลูกรอสอเป็นผู้มีน้ำใจ รู้จักการเสียสละ การแบ่งปัน และทำความดีต่อส่วนรวม มีการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงในช่วงเช้า โดยให้ผู้เรียนได้สวดมนต์ทุกเช้า และครูผู้สอนได้จัดทำแผนการสอนและบูรณาการคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ข้อตามที่สถานศึกษากำหนดครบถ้วน นักเรียนมีความตระหนักและแสดงออกถึงการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจน โดยมีการวางแผนร่วมกันอย่างเป็นระบบ ร่วมกันอนุรักษ์ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา นักเรียนยอมรับเหตุผลและความคิดเห็นของคนอื่น โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการกลุ่ม ซึ่งเป็นการจัดประสบการณ์ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสทำงานร่วมกับผู้อื่น ยอมรับเหตุผลและความคิดเห็นที่แตกต่าง มีการจัดการเลือกตั้ง มีการจัดประชุมคณะกรรมการนักเรียน มีการกำหนดตามวาระเพื่อส่วนร่วมเพื่อพัฒนาโรงเรียน นักเรียนสามารถทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และได้งานที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระวิชา โดยเฉพาะการส่งเสริมการจัดกิจกรรมด้วยกระบวนการกลุ่ม ส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องโครงงานเป็นกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี ซึ่งเป็นการส่งเสริมการสร้างลักษณะนิสัยที่ดีแก่นักเรียน และโรงเรียนจัดการแข่งขันประจำปี นักเรียนมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และมีภูมิปัญญาไทย มีแนวทางการนำภูมิปัญญาที่มีในท้องถิ่นของตนไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการกับภูมิปัญญาในท้องถิ่น โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอาชีพในท้องถิ่น มีการรวบรวมจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเป็นข้อมูลให้ครูใช้ในกระบวนการประสานงานติดต่อความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน จัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดทำโครงการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น นักเรียนมีความมั่นใจในตนเอง และเจตคติที่ดีต่อการเรียน นักเรียนสามารถวิเคราะห์ศักยภาพของตนเองได้ สามารถนำเสนอจุดเด่นของตนเองได้ และได้รับความรู้แนวทางในการเรียน นักเรียนสามารถรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีได้ เช่น โครงการส่งเสริมสุขภาพ โครงการสถานศึกษาที่ทำงานน่าอยู่ มีการจัดแข่งขันกีฬาประจำปี และมีการตรวจสุขภาพประจำปี นักเรียนมีความรู้สึกปลอดภัย เข้าใจวิธีป้องกันตนเองและผู้อื่นให้ปลอดภัย จากสารเสพติด ปัญหาทางเพศ และอบายมุขทุกชนิดในทุกสถานการณ์ โดยนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ทักษะชีวิตในการป้องกันตนเองให้อย่างปลอดภัย โรงเรียนมีระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนที่เข้มแข็ง มีการรณรงค์ และโรงเรียนได้ดำเนินการโครงการห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน และพัฒนาสู่โรงเรียนสีขาว ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ 2.1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาร่วมกับและเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ครอบคลุมทุกประเด็น นำผลการวิเคราะห์ที่ได้พัฒนาหลักสูตรให้มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมายและวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา นำหลักสูตรของสถานศึกษาไปออกแบบจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นขั้นตอนตามที่กำหนด บรรลุผลตามจุดมุ่งหมาย จัดทำแผนและดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง และมีการสรุปผลการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมิน นำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนานำไปสู่ความยั่งยืน และเป็นแบบอย่างในวงกว้างได้ดี 2.2 การจัดกิจกรรมและเสริมหลักสูตร โรงเรียนมีการนำผลการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และความคิดเห็นของผู้ปกครอง ท้องถิ่น ชุมชน มากำหนดกิจกรรมหลักสูตรได้เหมาะสมและสอดคล้องกับความพร้อม ความสนใจของนักเรียน เป็นไปตามความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นและชุมชน กำหนดวัตถุประสงค์ กรอบแนวคิด และแนวทางการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรไว้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้นการพัฒนารอบด้านทั้งการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดที่หลากหลาย ทักษะการจัดการ และงานอาชีพ มีรูปแบบการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ท้าทาย สร้างสรรค์ น่าสนใจ ทั้งกิจกรรมรายบุคคล และกิจกรรมกลุ่ม นักเรียนทุกคน ทุกกลุ่มเป้าหมาย ได้ปฏิบัติกิจกรรมอย่างมีความสุข นักเรียนมีผลงานเชิงสร้างสรรค์ แปลกใหม่ และมีการพัฒนาต่อยอดที่ชัดเจน 2.3 สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของครู นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับความต้องการการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ สรุปผล เพื่อใช้ในการออกแบบวางแผน และดำเนินการจัดหาและผลิต ออกแบบวางแผนและดำเนินการจัดหาและผลิตสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของหลักสูตรอย่างครบถ้วน สมบูรณ์ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จนผลิตสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ได้ดี จัดบริการและบำรุงรักษาสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ทั้งที่มีในสถานศึกษาในท้องถิ่นและชุมชน ครูทุกคนนำสื่อไปใช้อย่างเหมาะสมกับเป้าหมายสาระการเรียนรู้ มีวิธีการจัดการเรียนรู้และวัยของนักเรียน ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้สู่แวดวงวิชาการ ด้วยรูปแบบและวิธีการที่หลากหลายน่าสนใจ 2.4 ระบบการวัดและประเมินผล สร้างและพัฒนาแนวทาง หรือกระบวนการประเมินผล เพื่อให้ได้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับนักเรียนที่ถูกต้องครบถ้วน มีระเบียบการวัดและประเมินผลที่ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมจัดทำสอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการวัดและประเมิน สร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพ หลากหลายรูปแบบ และมีการเก็บรวบรวมอย่างเป็นระบบ สามารถนำมาใช้อย่างสะดวกรวดเร็ว ตรงความต้องการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำเอกสารประกอบการวัดและประเมินผลเพื่อสรุปรายงาน เสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัดและผู้เกี่ยวข้อง นำผลไปใช้เพื่อพัฒนากระบวนการการบริหารและการจัดการของผู้บริหารโรงเรียน กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู และกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา 1. ภาวะผู้นำของผู้บริหาร ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม และอุทิศตนในการปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างได้ การจัดการศึกษาโดยยึดแผนพัฒนาสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน เป็นที่ยอมรับ มีความเป็นประชาธิปไตย สามารถบริหารและจัดการศึกษาให้มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ชัด มีการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง และเป็นที่ยอมรับของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องบุคลากรมีความพึงพอใจ 2. การพัฒนาองค์กร สถานศึกษามีระบบพัฒนาองค์กร และจัดทำแผนเพื่อใช้ในการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงองค์กรให้เกิดประสิทธิผลสู่ความเป็นเลิศ โดยทุกภาคส่วนได้ร่วมคิดและร่วมดำเนินการอย่างชัดเจน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ดูแลนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย กำหนดผู้รับผิดชอบชัดเจน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงามเพื่อพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและชุมชนเป็นรูปธรรมชัดเจน จัดสภาพแวดล้อม ความสวยงามของอาคารสถานที่ทุกแห่ง มีความสะอาด และมีระบบรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงแข็งแรง อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกมีปริมาณเพียงพอพร้อมใช้ มีการส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียนกับนักเรียน ครูกับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษากับผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายพึงพอใจ 3. ด้านเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา โรงเรียนราชสุภประดิษฐ์ดำเนินการจัดหาและผลิตเทคโนโลยี และการสื่อสารเพื่อการเรียนการสอนครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งเพื่อการบริหารและการจัดการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่กำหนด จัดให้มีการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร เพื่อการเรียนการสอนรวมทั้งการบริหาร และการจัดการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่กำหนด ได้ทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ มีการกำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร เพื่อการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีระบบการดูแลบำรุงรักษาเทคโนโลยี และการสื่อสารเพื่อการศึกษา และดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ 4. ระบบประกันคุณภาพภายใน สถานศึกษาจัดระบบการประกันคุณภาพภายในที่ส่งผลต่อคุณภาพนักเรียนโดยรวม มีขั้นตอนและเป็นไปได้ในการปฏิบัติ มีรูปแบบที่ชัดเจน โดดเด่น เป็นต้นแบบให้สถานศึกษาแห่งอื่น ที่มีบริบทใกล้เคียงกันนำไปปรับใช้ได้ ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้ความร่วมมือในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา พ่อแม่ ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน หรือท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความมั่นใจต่อระบบบริหาร และการจัดการของสถานศึกษา 5. ระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานไว้ครบถ้วน ครอบคลุมการใช้งาน และสารสนเทศที่จัดเก็บไว้มีความถูกต้อง สมบูรณ์ และเป็นปัจจุบัน จัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอย่างเป็นระบบทันสมัย ทันต่อการใช้งาน มีการพัฒนาต่อเนื่อง และมีการปรับปรุง วิธีการจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอยู่เสมอนำข้อมูลและสารสนเทศไปใช้ในการบริหารและจัดการงานของสถานศึกษา และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนได้เกิดประโยชน์สูงสุดและเกิดประโยชน์คุ้มค่า เผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ และกิจกรรมในสถานศึกษา โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย และน่าสนใจ และมีผลงานปรากฏชัดทุกฝ่ายพึงพอใจ ด้านที่ 4 ด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พิจารณาจากกระบวนการการจัดการเรียนการสอนของครูที่มีการออกแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักเรียน มีการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ที่เป็นองค์ความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร และจุดเน้นของสถานศึกษา มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย ระบุแนวทางการวัดผล การประเมินผล และการใช้สื่อไว้ชัดเจนดำเนินการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียน ให้เน้นนักเรียนที่มีโอกาสได้ฝึกฝน ปฏิบัติ ทำงานกลุ่มมีการอภิปราย นำเสนอผลงานด้วยวิธีการที่เหมาะสม ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารของนักเรียน ได้คิดแก้ปัญหา สะท้อนความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องที่เรียนได้ นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล นักเรียนได้รับการกระตุ้นและพัฒนาวิธีการเรียนรู้ มีการตรวจสอบและประเมินการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ทั้งความรู้ ความเข้าใจ การประยุกต์ใช้ การวิเคราะห์ การประเมินค่า และคิดสร้างสรรค์เป็นระยะ จัดให้นักเรียนประเมินตนเอง และใช้วิธีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย รายงานข้อมูลความก้าวหน้าแก่นักเรียน และเสนอแนะผู้ปกครอง รวมทั้งใช้ข้อมูลการประเมินนักเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 5 ความดีเด่นของสถานศึกษา ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2556 สถานศึกษาพอเพียง 2556 ภายใต้โครงการสถานศึกษาน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนราชสุภประดิษฐ์ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2565 มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ สามารถเป็นต้นแบบในการดำเนินงานส่งเสริมกิจกรรมการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ครบทั้ง 5 ด้านคือ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการบำบัดรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ พร้อมทั้งมีการพัฒนากระบวนการการปฏิบัติงานไปสู่ความเข้มแข็ง มีมาตรฐาน และเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดและอบายมุข ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2566 ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลในระดับดีมาก และโรงเรียนราชสุภประดิษฐ์ ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นสื่อหรือสถานการณ์การเรียนรู้ประจำปี 2566